ร้านวันนี้ชื่อ IKOYI เป็นร้าน Western African เพิ่งได้2ดาว ปีนี้เหมือนกัน อยู่ตรงแถวแถว Dover Street Market ร้านเข้ามาในซอกนิดนึงนะคะ วันนี้จองร้านอาหาร1 ทุ่มในซอกแบบนี้หันไป ดูชื่อร้านสิ น่ารักอะฟอนต์น่ารัก Western African เป็นยังไง ว่าร้านนี้เนี่ย มีกี่คอร์สก็บอกไม่ได้ เพราะเมื่อกี้เนี่ยขอเมนูเขาเพราะว่าบางทีเวลาพี่ฟังเขาอ่ะ มันมีหลายอย่างอ่ะจำไม่ได้ว่าแบบอันไหนคือส่วนผสมอะไรบ้างก็เลยจะขอเมนูเขาเพื่อมาเล่าให้ทุกคนฟังใช่ปะแต่เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาไม่มีเมนูให้ทุกอย่างเป็น tasting menu หมด ก็คือต้องขอให้เป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์ อ่ะตอนนี้ก็เลยบอกไม่ได้ด้วยว่ามีทั้งหมดกี่คอร์ส เราจะกินข้าวเสร็จกี่โมง แล้วก็ถ้าเกิดว่าการบอกส่วนผสมของอาหารแต่ละจานอ่ะ ไม่ครบถ้วนอ่ะโปรดให้อภัย จะบอกได้แค่ว่าอร่อยมาก อร่อยที่สุด แล้วอร่อยมากๆมากๆมากๆต้องมายังไงได้แค่นั้น <laughs> นะจ๊ะ คืออันเนี้ยอร่อยมาก อร่อยมากจริงๆ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้ว แต่ต้องถ่ายอร่อยมากจริง สุดๆ ต่อมานะคะคริสไม่กินอะไรแปลกๆ ไม่กินเนื้อวัวก็เลยได้เห็ดไมทาเกะแทน ส่วนอันนี้ ก็จะเป็น sweet bread ถามว่าคืออะไร คือประมาณว่าแบบเป็นช่วงคออ่ะ เหมือนลูกกระเดือกอ่ะ ของ beef ของวัว เราก็ กินเห็ดแหละ ดีแล้วเนาะ เอาจริงๆปะฟังไม่ออกว่าเขาพูดว่าอะไร แต่ว่าสิ่งนี้คือเหมือนกล้วยแล้วก็ กลิ่นหอมมาก เหมือนแบบกลิ่นเหมือน cinnamon น่ะ แต่ไม่รู้คืออะไร น่ากินมากเลยอ่ะ หั่นอย่างนี้ปะคะ เดี๋ยวหั่นให้ดูนะ เหมือนเฟรนช์ฟรายผสมปาปริก้า จิ้มซอสชีส แปลกๆอ่ะเธอ อ๋อ พอเคี้ยวไปเสร็จปุ๊บอ่ะตอนจบคือแบบ มีรสชาติเหมือนกล้วยนิดๆด้วยอ่ะ เอองงเหมือนกันนะ แต่จะกินต่อค่ะ ขอโทษจริงๆ ถ่ายให้ไม่ทัน อันนี้คือ sesame bun ใช่ไหม แล้วก็อยากกินมากก็เลยเผลอกัดไป พอเผลอกัดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ข้างในเป็นแบบว่าวานิลาคัสตาร์ดแบบนี้ มันน่าจะมีชื่อที่มันแบบว่าเก๋ไก๋กว่านี้นะ แต่ว่าเฟิร์สแบบไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ถามว่าอร่อยไหม อร่อยมาก เหมือนเวลาพวกเธอต้องไปตามหาแบบ เราต้องกินแบบว่าซาลาเปาไส้ครีมไหลอะลาวาไหลอะเนี่ย อันเนี้ยไม่ไหลแต่อร่อยเท่าอันนั้นเลย ก็คือว่า หนาวมากตอนนี้ แต่ว่าร้าน IKOYI เมื่อกี้นี้ ก็คือบิลออกมาเท่ากับ Clove Club เลย ทั้งที่ไม่ได้ wine pairing นะ แต่ว่าเราสั่งไวน์1ขวด ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อย อร่อยทุกจานเลย ไม่มีจานไหนแบบเค็มไป ไม่มีจานไหนหวานไปอะไรอย่างเงี้ย อร่อยทุกอย่าง แล้วก็เป็นอาหารที่แปลก เพราะว่าจริงๆเขาบอกว่าเป็น Nigerian fusion อาหารไนจีเรียนคืออะไรงง คือกลายเป็นว่ากินแล้ว เอ๊ะ อร่อย อร่อยทุกจานเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วชอบแบบว่าชิคๆหน่อยร้านเนี้ยก็จะแบบไม่ traditional มาก แล้วก็ชิคๆ โอเคจบ IKOYI เป็นอีกหนึ่งร้านที่คุณต้องลอง จบไปอีกหนึ่งร้านที่ลอนดอน